สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนนะครับ ผู้สนใจในการลงทุนในสายเทคนิคนะครับ ผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ลงทุนให้ถูกเทรนด์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Morning Session ครับ มาสำรวจสถานการณ์โลกและสภาวะ SETINDEX กันในภาคเช้า กับผมเอกชาติภาสกานนท์นะครับ มาพูดเรื่องหุ้นให้เป็นเรื่องง่ายกันนะครับ กับเช้านี้นะครับ สิ่งที่เราจะดูในทุกวันก็คือ Around the World นะครับ ดูว่า ยุโรปเมื่อวานนี้นะครับ กับอเมริกาเมื่อวานปิดไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็เช้านี้เอเชียเปิดเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับเช้านี้นะครับเมื่อวานนี้ยุโรปนะครับปิดไปในโทนลบนะครับหน่อยๆนะครับ 0.1 นะมีบวกนิดหน่อยแล้วก็ประมาณถึง 0.5% นะครับ แล้วก็อเมริกาเมื่อวานปิดไปบวก 8 จุดครับบวกเบาๆนะครับ ที่ 0.03 นะครับ ก็ถือว่า ออกตัวกรอบแคบๆแล้วนะครับนี่ครับกำลังรอเลือกทางบางอย่างอยู่นะครับสำหรับ ดาวโจนส์นะครับ แล้วก็เช้านี้เอเชียนะครับจะเห็นได้ว่า ก็มีบวกสลับลบกันไปครับนะฮะบวกก็ประมาณ 0.6 ถึง 0.9 นะครับ แต่ว่าลบก็มีเป็น 1% เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวดูภาพล่าสุดกันครับว่าเปิดมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็อยู่ในโทนค่อนข้างบวกนะครับสำหรับเช้านี้นะครับสำหรับใน ภาคเช้าของวันที่ 20 นะครับกุมภาพันธ์นะครับ ก็ถือว่าเปิดมาค่อนข้างบวกในภูมิภาคเอเชียนะครับ ของเราเนี่ยปิดลงมาเป็นลบนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพถัดไปกันครับ เป็น ราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมัน WTI ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ย่านกรอบนี้แล้วนะครับ 54.77 ถึง 56.87 เหรียญนะครับ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 55.89 นะครับ ก็ <coughs> ขึ้นมาเล่นในกรอบใหม่ได้นะครับยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง2เส้นได้พลิกกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับ ตอนนี้ ก็ดูว่าจะเลี้ยงตัวเหนือ 60 ได้ต่อเนื่องหรือไม่นะครับสำหรับ RSI นะครับ ไปดูตัวถัดไปครับผม ก็ตอนนี้อยู่ในกรอบนี้นะครับ ก็คือรอเบรกนะครับว่าจะขึ้นต่อเนี่ยจะเล่นในกรอบใหญ่ด้านบนเลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันครับว่าแนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็รอดูครับหากหลุดลงมาด้านล่างก็จะลงมาเล่นกรอบเดิมระหว่าง 54-52 เหรียญนะครับ ไปดูราคาทองคำกันครับ ถือว่าขึ้นยาวอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เรียกได้ว่าย่อน้อยมากนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับตามความชันนี่เลยนะครับ ย่อลงมาโดนก็เด้ง ย่อลงมาโดนก็เด้งได้ทุกครั้งนะครับ เป็นขั้นบันไดเลยนะฮะก็มีตรงนี้ครับ 1,278 นะครับ แล้วก็เนี่ยย่าน 1,315 ตรงนี้นะครับ ย่านประมาณ 1,302 เหรียญนะครับ ประมาณ 1,300 ต้นๆ ก็ย่อลงมาแล้วรับอยู่นะครับ แล้วก็รอบนี้เด้งทำไฮใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนกรอบขึ้นมาครับที่ 1325 เนี่ยเป็นฐานของรอบนี้แล้วนะครับ ขึ้นไปชน ตอนนี้ต้านแรกแล้วนะครับ 1345 นะครับ ขึ้นด้วยความรวดเร็วครับใน 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ 1325 ไป 1345 และกรอบถัดไปเนี่ยก็คือ 1365 นะครับผมอีกประมาณ 20 เหรียญนะครับ รอดูว่าจะเลือกขึ้นต่อเลยหรือพักตัวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูแท่งเทียนกันที่ 1345 นะครับผม ไปดูถัดไปครับผมเป็น SETINDEX ครับที่ปิดไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ หยุดวันอังคารวันนี้วันพุธนะครับ ก็ถือว่าย่อลงมาอยู่ในโซน นี้นะครับ ย่านประมาณ ใกล้เคียงกรอบล่างนะครับที่ 1630 นะครับ วันนี้ถ้าย่อแล้วยังไม่หลุดนะครับ แล้วก็ปิดเขียวได้เนี่ย จะฟื้นตัวได้ดีก็ต่อเมื่อกลับไปยืนเหนือกรอบบนนะครับ 1649 นะครับมิฉะนั้นก็ยังทำหน้าที่เป็นแนวต้านอยู่นะครับ ก็ มี 1644 ด้วยนะครับ ที่เป็นกรอบของกราฟสัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็รอดูว่าจะติดกรอบไหน นะครับ แล้วมีสัญญาณอย่างไรนะครับ ตอนนี้เป็นแท่งเทียน 3 แท่งแดงติดนะครับ ก็ต้องดูว่าวันนี้เนี่ย ถ้าลงมาทดสอบประมาณ 1,630 นะครับ แล้วเกิดเป็นแท่งเขียวเนี่ย ก็จะส่งสัญญาณฟื้นตัวนะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะปิดอย่างไรในวันนี้นะครับ ถ้าจะปิดดีหน่อยก็เหนือ 1644 ขึ้นไปนะครับผม เป็นกรอบที่ตั้งชื่อคลิปในวันนี้นะครับ วิ่งในกรอบระหว่าง 1,630 ถึง 1,644 นะครับ เบรก 44 ได้ก็จะไปทดสอบ 49 และ 64 แนวเดิมนะครับผม ก็ยังใช้เงื่อนไขเดิมนะครับ ปิดเหนือ 1,630 ได้เนี่ยก็ยังจะขึ้นทดสอบในกรอบบนอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่เนี่ย อันนี้ก็เฝ้าระวังอันตรายด้วยจะพลิกเป็นขาลงนะครับ ไปดูหน้าจอของ Four Type of Stock ครับ หุ้นที่ผมแยกประเภทไว้นะเป็นหุ้นขาขึ้นและหุ้นพักฐานในขาขึ้นนะครับ ขาขึ้นก็คือยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง2เส้นได้นะครับ ยังมีความแข็งแกร่งกว่าตลาดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพักฐานเนี่ยเริ่มหลุดเส้นสั้นแต่ไม่หลุดเส้นกลางนะครับ ก็ต้องเฝ้าระวังสัญญาณขายด้วยในกลุ่มเหล่านี้นะครับ แล้วก็หุ้นขาลงครับ อันนี้เป็นหุ้นที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับ หุ้นที่ราคาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง2เส้นนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเหล่านี้แหละนะครับ ที่เริ่มอ่อนแอกว่าตลาดแล้วนะครับ แล้วก็หุ้น rebound คือหุ้นที่ผ่านเส้นสั้นมาได้แต่ยังไม่ผ่านเส้นกลางนะครับ ก็คือ rebound จากด้านล่างขึ้นมาแต่ยังไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับ ก็ให้เฝ้าระวังขายที่แนวต้านนะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มนี้นะครับ ไปดูถัดไปครับผมเป็นตัว สูตรสแกนหุ้นกระทิงและหุ้นหมีครับที่เราจะดูกันในทุกวันนะครับ ก็วันนี้นะครับมีให้ดูฝั่งหมี 4 ตัวนะครับ IVL BDMS KTB THANI นะครับที่เกิน100 ล้านบาทขึ้นมานะครับ ข้างล่างนี้ก็ยังเป็นหมีเช่นเดียวกันนะครับแต่ไม่ถูกพูดถึงเพราะว่าวอลุ่มไม่เกิน100 ล้านนะครับเป็นเกณฑ์ในการทำไลฟ์เท่านั้นนะครับผม โอเคครับสำหรับ ADVANC นะครับ CPALL DTAC KBANK TISCO แล้วก็ BEM นะครับเราจะดูกันวันนี้ในหุ้นกระทิงนะครับ ไปดูตัวแรกกันเลยครับสำหรับ ADVANC นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณธนิตนะครับ ทักทายกันสักครู่แล้วกันนะฮะไปเจอ ADVANC กันเลยครับผม สำหรับหน้าตาของ ADVANC เองนะครับล่าสุดนะครับก็ถือว่า มีความพยายามที่จะฟื้นตัวนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราตีเส้นนี้ไว้แล้วกันครับผมสำหรับ trend line ขาขึ้นในรอบนี้นะครับขึ้นไปทดสอบแนวแรกแล้วยังไม่ผ่านนะครับ186.5 นะครับ186.5 นะครับถ้าเห็นหลุดกรอบนี้นะครับเฝ้าระวังอันตรายด้วยครับจะลงมาเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ 179.50 บาทรอดูกันลงมาทดสอบว่า อาจจะเป็นแท่งเขียวกลับได้ตรงนี้หรือไม่นะครับก็เป็นแนวรับที่สำคัญครับย่านประมาณ180 บาทถ้วนหรือว่า 179.50 บาทนี่แหละนะครับเป็นแนวรับในกราฟสัปดาห์ด้วยนะครับก็รอดูการย่อตัวแล้วกันนะครับ หากเบรกขึ้นได้เนี่ยค่อยว่ากันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ภาพเป็นเรื่องของการอยากจะพักตัวก่อนนะครับผมสำหรับ ADVANC นะครับเราดูที่แนว 179.50 บาทและ180 บาทนะครับว่าจะมีอาการอย่างไรนะครับ ครับไปดูตัวถัดไปครับผมเป็นตัว CPALL ครับ CPALL เองนะครับก็ ถือว่ายังแข็งแกร่งกว่าตลาดอยู่พอสมควรเลยนะครับ ทิศทางเนี่ยเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับตอนนี้ จะเห็นได้ว่า ตีเส้นนี้ไว้ก่อน1เส้นนะครับแล้วก็มี จริงๆแล้วความชัน อะไรแถวๆนี้นะครับก็เขาขึ้นมาทดสอบแนวแรกแล้วนะครับที่ 77.50 บาทนะครับแล้วเกิดสัญญาณขายลงมานะครับ ก็ต้องดูกันตรงนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับตัว CPALL นะครับว่าจะกลับไปยืนเหนือได้หรือไม่ครับยืนได้เนี่ยเป้าถัดไปอยู่ด้านบนที่ 80 บาทสลึงนะครับแต่ถ้าผ่านไม่ได้จะย่อลงมาก่อนนะครับก็แนวย่ออยู่แถวๆนี้นะครับย่านประมาณ 75 บาท นะครับสำหรับ CPALL นะครับ ตอนนี้อยู่จุดกึ่งกลางพอดีครับรอดูการเลือกทางแล้วกันนะครับที่ 77.50 บาทนะครับ ทิศทางเป็นขาขึ้นได้ดีครับไปดูตัวถัดไปครับเป็นตัว DTAC ครับ DTAC ก็ยังออกข้างอยู่นะครับ หลังจากมีข่าวถล่มมาหลายครั้งนะครับ แต่ว่า ก็ยังยืนอยู่ได้นะครับ กลับมายืนที่แนวต้านเดิมได้ที่ย่านประมาณ 47.50 บาทนะครับ ภาพที่เห็นล่าสุดก็คือเป็นการเบรกเส้นกดขาลงขึ้นมาได้ตรงนี้นะครับ ก็ แนวที่ไม่ควรหลุดก็คือตรงนี้นะครับ ย่านประมาณ 45 บาทนะครับ เป็นแนวสำคัญครับหากมีการย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งไม่ควรหลุดอีกแล้วนะครับ เพื่อที่จะขึ้นต่อไปในกรอบบนเรื่อยๆนะครับ มี 53 บาทนะครับ เป็นเป้าหมายแล้วก็ 59 บาทไฮเดิมนะครับ ตอนนี้เราดูที่ 47.50 บาทครับ หากย่อลงมาก่อนไม่ควรหลุดย่านประมาณ 45 บาทอีกแล้วนะครับ เนื่องจากจะพลิกเป็นขาลงนั่นเองนะครับ ก็ต้องยืนแล้วแหละนะครับ ไปดูตัวถัดไปนะครับ เป็นตัว KBANK ครับ สำหรับ KBANK นะครับ สัญญาณล่าสุดนะครับ ก็เป็นสัญญาณขายออกมานะครับ แต่ยัง confirm ไม่ครบนะครับ ยัง confirm ไม่ครบนะครับ ก็จะ เริ่มหลุดจริงๆเนี่ยตรงประมาณ 195 บาทนะครับ ตรงนี้ ต้องรอดูว่าหลุดหรือไม่นะครับ ถ้ายังไม่หลุดนะครับ แล้วก็ยืน 197 บาทได้จะเป็นการ ย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ เป้าบนอยู่ที่ 202 บาทตรงนี้นะครับ รอดูว่าจะเลือกเล่นกรอบไหนนะครับ ในกราฟสัปดาห์เนี่ยถือว่า มีพลิกกลับมาเป็นแท่งเขียวเหนือแนวรับ 196 195 ได้นะครับ โอเคครับสำหรับ KBANK ก็รอดูตรงนี้แหละนะครับที่ 195 บาท หลุดไม่หลุดครับ หลุดจะลงมากรอบล่างครับที่ 191.50 บาทนะครับ ซึ่ง ตอนนี้กำลังรอเลือกทางอยู่นะครับ ก็ใช้ 197 นี่แหละนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนนะครับ ยืนได้ไปต่อด้านบน 202 ที่เดิมนะครับ ที่ขึ้นไปทดสอบครั้งแรกไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านนะครับ 197 แล้วปิดเป็นแท่งแดงกดลงมาเนี่ย อันนี้ให้เฝ้าระวังการหลุด ลงมาด้านล่างนะครับ ที่ 191.50 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณจุดกึ่งกลางพอดีนะครับ ดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว TISCO ครับ TISCO ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ หลังจากแนวตรงนี้นะครับ ย่านที่มี volume กลับเข้ามาแปลกๆตรงนี้นะครับ big lot ตรงนี้กลับเข้ามาเนี่ยย่านแถวๆนี้นะครับ 81 บาท แล้วก็ย่อลงมาทดสอบแล้วยังไม่หลุดอีกเลยนะครับ ตอนนี้ทิศทางยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ตีเส้น trend line นี้ไว้แล้วกันครับ หลุดแถวนี้เมื่อไหร่ก็ค่อยเฝ้าระวังแล้วกันครับ 83.50 บาทแถวนี้นะครับ ก็ค่อยเฝ้าระวังขาย แต่ตอนนี้ยังไม่มีแสนขายยังถือต่อได้เป้าหมายถัดไปด้านบนที่ 86 บาทสลึงนะครับผม เป็นกรอบถัดไปนะครับ แนวรักษากำไรอยู่ที่ 83.50 ครับ สัญญาณซื้อมาตั้งแต่ย่านประมาณ 81 บาทแล้วนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ตัว กระทิงตัวสุดท้ายในวันนี้นะครับสำหรับ BEM นะครับ ก็ยังคงเป็นตัวที่แข็งเหมือนกันครับ BEM นะครับยังไม่หลุด 10.40 บาทครับขึ้นไปทีละกรอบนะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนครับความชันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ดูแรงซื้อว่าจะมาต่อเนื่องหรือไม่สำหรับตัวนี้นะครับตีเส้น trend line ที่เห็น พวก low ที่ย่อลงมาแล้วไม่หลุดอย่างเงี้ยครับตีไว้นะครับ แล้วก็รอดูครับตรงนี้แหละครับ10บาท40 50ก็ยังถ้าแข็งอยู่ได้แล้วเป็นแท่งเขียวต่อเนื่องเนี่ยเป้าหมายถัดไปด้านบนที่ 11.40 บาทนะครับตอนนี้ถ้าย่อตัวก็จะมีแนวย่อประมาณ9.86 บาท9.85 บาทนั่นเองนะครับตอนนี้รอดูก่อนครับยังไม่หลุดก็ยังยืนต่อไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับตัว BEM นะครับสัญญาณซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับย่านประมาณ ก่อนจะ8.90 บาทนั่นเองนะครับ ตอนนี้ใครที่มีอยู่ยังถือได้นะครับ รอดูว่าจะหลุด 10.40 บาทหรือไม่ไม่หลุดก็ไปต่อเรื่อยๆนะครับ 11.40 บาท หุ้นหมีครับมาดูตัวแรกครับ IVL ครับ IVL ยังทิ่มอยู่นะครับยังพลิกตัวเป็นลงอยู่นะครับก็ ยังกลับตัวไม่ได้นะครับ โอเคครับมาดูภาพใหญ่ๆกันนี่จะเห็นได้ว่า ทุกครั้งที่ดู IVL ผมจะวาดรูปนี้นะครับกรอบไซด์เวย์ของเขาอยู่ที่ 56-52 พอหลุดพรวดลงมาเนี่ยถึงเป้าแรกไปเรียบร้อยนะครับที่ 52-48 นะครับตอนนี้กำลังเล่นในกรอบนี้นะครับระหว่าง 48 50 นะครับถึง 43.75 บาทนะครับก็มีแนวกึ่งกลางเนี่ยดูแถวโลแถวนี้ครับประมาณ 45 บาทด้วยนะครับ ก็ ลงมาทดสอบแล้วเนี่ย ต้องดูครับว่าจะเกิดแท่งเขียวกลับตัวหรือไม่นะครับเพื่อที่จะไม่ทำโลหลุดรอบนี้นะครับย่านประมาณ 44 บาทนะครับก็ เฝ้าระวังกันด้วยนะครับถ้าหลุดเนี่ยกรอบล่างอยู่ที่ 43.75 นี้แหละนะครับ ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับสำหรับตัว IVL นะครับ หากหลุด 43.75 จะเจอกัน 40 ต้นๆด้วยนะครับ 41 บาทโดยประมาณนะครับก็ดูไปทีละกรอบแล้วกันครับแล้วก็รอสัญญาณกลับตัวก่อนจึงกลับเข้าไปซื้อนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เป็นตัว BDMS ครับ สำหรับ BDMS นะครับ ก็ยังคง ไม่ผ่านแนวนี้นะครับ21 24.10 บาทนะครับ แต่ก็ยังไม่หลุดกรอบนี้เช่นเดียวกันครับ23.20 บาทนะครับ รอเลือกทางครับตัวนี้เบรก 24.10 บาทตามได้นะครับเป็นด้านบนนะครับแต่ถ้าหลุด 23.20 บาทจะลงมาทำโลใหม่นะครับแต่สัญญาณตอนนี้ที่ มีสัญญาณอยู่เนี่ยเป็นสัญญาณซื้อนะครับแปลว่า ไม่ควรหลุด 23.50 บาทอีกแล้วนะครับถ้าหลุดเนี่ยจะพลิกเป็นลงทันทีกรอบล่าง 23.20 แล้วก็ 22.60 บาทนะครับส่วนด้านบนทะลุได้คือ 24.10 บาทครับเราดูว่าจะเลือกทางไหนแล้วกันสำหรับรอบนี้นะครับใช้ 23.20 บาทก็ได้ครับเป็นเกณฑ์นะครับ หากมีการย่อลงมาก็ดูว่าจะกลับตัวตรงนี้หรือไม่อีกครั้งนะครับ ไปดูตัวถัดไปครับ KTB ครับ KTB เลือกลงมาเล่นในกรอบล่างแล้วนะครับ หลังจากไซด์เวย์อยู่ในย่านประมาณ 20.50 บาทถึง 19.60 มาอย่างยาวนานนะครับ ตอนนี้เลือกมาเล่นในกรอบล่างแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับกรอบนี้นะครับระหว่าง 20 ถึง 20.50 ถึง 19.60 บาทนะครับ ตอนนี้มาเล่นในกรอบระหว่าง 19.60 ถึง 19 บาทนะครับ แนวที่เขาจะย่อตัวลงมาก็มีที่ 19 บาทนี่แหละนะครับ 1 ที่นะครับ เราดูว่าจะเกิดสัญญาณกลับตัวตรงนี้หรือไม่นะครับ ถ้ายังไม่เกิดนะครับ กรอบล่างก็จะอยู่ที่ 18.40 บาทนะครับ ก็รอดูว่าจะเลือกทางไหน ตอนนี้พลิกมาเป็นลงแล้วสัญญาณขายออกมาล่าสุดเนี่ยแถวๆย่านประมาณ 20 บาทนะครับ ดูตัวต่อไปครับ เป็นตัว สุดท้ายที่จะดูในหุ้นหมีวันนี้ครับ ก็คือตัวTHANIครับ สำหรับTHANIนะครับเป็นหุ้น leasing นะครับ ขนาดเล็กนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ แต่ยังไม่เกิดสัญญาณซื้อนะครับ กลับมายืนเหนือเส้นชมพูได้ไม่ยอมหลุดนะครับ แบบนี้ก็หมายความว่าไงครับ เราสามารถกำหนดกลยุทธ์ได้นะครับ ตรงเส้นชมพูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.95 บาทนะครับ ก็ลงมาทดสอบพอดีแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาได้นะครับ มีโลอยู่ประมาณ เดี๋ยวดูโลสักครู่นะครับ โอเคครับ ประมาณ 6.90 บาทนะครับ โอเคครับ ที่เส้นอยู่ที่ 6.95 บาทนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะครับ แต่ว่าเป็นสัญญาณว่าลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นแล้วไม่หลุดนะครับ ดังนั้นก็รอดูตรงนี้ได้ครับ หากหลุดเนี่ยก็ เลิกสนใจไปก่อนนะครับที่ 6.90 บาทเนี่ย เพราะว่าจะลงมาเทสด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ 6.32 บาท แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณซื้อมาก่อนใช่ไหมครับ ซื้อแล้วเกิดสัญญาณย่อพักตัวเนี่ยจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อต้องไม่หลุดย่าน 6.95 บาทเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยไปเจอกันด้านล่างเลยครับ ไม่ต้องสนใจก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะครับที่ 6.90 บาทนะครับ แต่ถ้าไม่หลุดอย่างไรเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ รอดูสัญญาณกลับตัวได้นะครับ ถ้าไม่หลุด 6.95 บาทแล้วปิดเป็นแท่งสีเขียวต่อเนื่องในวันนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบที่ 7.55 บาทได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้แนวต้านอยู่ย่านประมาณ 7.15 บาทด้วยนะครับในกราฟสัปดาห์นะครับ ก็รอดูว่าจะผ่านได้หรือไม่ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยสัญญาณขายที่มีอิทธิพลตรงนี้นะครับ ก็รอ confirm ครบทุกเครื่องมืออยู่นะครับ ก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับว่าย่านนี้จะเลือกทางไหนนะครับ ใช้ ย่านประมาณนี้แหละครับ 6.95 บาทเป็นจุดตัดสินครับ คือยืนเหนือได้เนี่ยตรงนี้จะเป็นจุดกลับตัวได้ แต่ว่าถ้าผ่านไม่ได้เนี่ยรอย่ออีกครั้งหนึ่งที่ 6.35 บาทนะครับ แล้วก็ถัดมาคือ 5.60 บาทนะครับ อันนี้ยังลึกนะครับผม รอดูแล้วกันครับว่าจะเลือกทางไหนสำหรับTHANIในวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูคำถามกันครับผม โอเคครับวันนี้ดู AP หน่อยจากคุณชานรงค์ครับ คุณกสินสวัสดีครับคุณเทวาสวัสดีครับ ดู PTG ให้หน่อยครับผมได้ครับวันนี้เดี๋ยวดู2ตัวนะครับ AP กับ PTG นะครับ สำหรับ AP นะครับก็ ยังคงอยู่ในสัญญาณซื้อนะครับแต่ว่าให้เฝ้าระวังครับเนื่องจากจะมีการย่อกลับมาหรือเปล่าเนี่ย คนที่เป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับ ได้เก็บขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่สัญญาณซื้อตรงนี้นะครับ ย่านประมาณ เนี่ยครับแถวๆ6บาทต้นๆเนี่ย6.40 บาทย่านนี้นะครับที่เป็นสัญญาณซื้อนะครับตอนนี้ขึ้นชนใกล้ใกล้เคียงเป้านี้แล้วเรียบร้อยนะครับ7.35 บาทนะครับแล้วก็ร่วงลงมา7.10 บาทนะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับ เพราะว่าเป็นแนวต้านที่เป็นแนวเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นในกราฟสัปดาห์ด้วยถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะเห็นการย่อตัวลงมาก่อนอีก1ช็อตครับที่ย่านประมาณ6.70 บาทตรงนี้นะครับก็มี2แนวครับมีย่านประมาณ7บาทแล้วก็6.70 บาทนะครับรอดูกันพักตัวครับหากเห็นสัญญาณขายแต่ถ้ายังไม่เจอสัญญาณขายก็ยังถือได้อยู่นะครับตอนนี้ใช้แนวประมาณ7บาทเป็นจุดรักษากำไรก่อนละกันนะครับหรือว่ารอซื้อเมื่อเกิดสัญญาณกลับตัวได้นะครับรอดูที่แนวรับต่างๆตรงนี้ครับ6.70 บาทนะครับหรือ7บาทแล้วไม่ลงเลย ก็รอซื้อได้นะครับตอนนี้สัญญาณขายยังไม่ออกมานะครับ ยังเป็นสัญญาณพอซื้อแล้วถือได้อยู่นะครับผม ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับดังนั้น ย่ออย่างมากก็ไม่ควรหลุด6.70 บาทตรงนี้แหละนะครับผม นะครับมี2แนวที่ให้รออยู่นะครับใครที่มีทุนต่ำกว่า6.40 บาทเนี่ยยังสบายใจถือได้นะครับแต่ว่าถ้าใครทุนเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวนี้ครับก็อาจจะพิจารณาเนี่ยแบ่งขายบางส่วนรอซื้อใหม่ด้านล่างนะครับ ไปดูตัวต่อไปครับ เป็นตัว PTG นะครับ โอเคครับ PTG ชัดเจนนะครับว่าเป็นแท่งแดงหักหัวลงมาแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงในการลงนะครับ มีสัญญาณขายมากำกับด้วยนะครับแนวต้านที่ 10.10 บาทไม่สามารถผ่านได้นะครับดังนั้นเนี่ยตอนนี้ PTG จะลงมาเล่นในกรอบล่างนะครับก็คือย่านประมาณเนี่ยครับกรอบล่างอยู่ที่8.60 บาทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ติดแนวต้านนี้เรียบร้อยพร้อมสัญญาณขายนะครับที่ย่านประมาณ 10.10 บาทผ่านไม่ได้นะครับตอนนี้อยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางพอดีครับที่ประมาณ9.50 บาทนะครับ ก็จุดจะย่อถัดมาเนี่ยอยู่ที่8บาท65นะครับ อันนี้คือกรอบล่างที่เคย สะสมกำลังก่อนหน้า ดังนั้นคนที่มีอยู่เนี่ยพิจารณา take profit ออกก่อนได้นะครับ เพราะว่าเกิดสัญญาณขายแบบนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่ถ้าทำ low ใหม่เนี่ยจะเจอกันลึกกว่าเดิมนะครับด้านล่างนะครับ6บาท70อะไรประมาณนี้ อันนี้คือแบบอย่างลึกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอดูอาการครับที่แนวรับตรงนี้8บาท60ว่าจะมีสัญญาณกลับตัวหรือไม่แล้วค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้สัญญาณเป็นลงนะครับ ก็ถ้ามอง short put เนี่ยจุด stop loss อยู่ที่10บาท10นี่แหละนะครับ ตอนนี้อยู่9บาท50ก็ถือว่าห่างพอสมควรนะครับ50 ตังค์นะครับจากจุด stop loss นะครับ ก็ใช้จุดนี้แหละครับว่าจะหลุดต่อหรือไม่ที่9บาท50นะครับ หลุดต่อปิดเป็นแท่งแดงเนี่ยก็จะเจอนี่เลยครับ8บาท60ด้านล่างเป็นกรอบล่างนะครับ ค่อยไปดูอาการกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คุณสุพรนะครับ คุณปุรวิชนะครับ โอเคครับ โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ Morning Session นะครับประจำวันที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีทั้งสัญญาณที่ซื้อถือได้แล้วก็สัญญาณที่เฝ้าระวังขายนะครับ ที่แจ้งเตือนไว้ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์นะครับ วันนี้สำหรับ SETINDEX เองนะครับ เราก็ดู วันนี้เนี่ยจะเปิดอย่างไร นะครับ ก็ จะดูที่ราคาปัจจุบันเลยแล้วกันครับ จะเปิดประมาณบวก3นะครับ 1639 นะครับ ก็มีกรอบในวันนี้นะครับ ที่แจ้งไว้เป็นชื่อคลิปวันนี้เลยนะครับ กรอบระหว่าง 1,630 และ 1,644 ครับ จะเลือกไปทางไหนนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับผม สำหรับเช้านี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกการแบ่งปันด้วยนะครับ ที่แนะนำเพื่อนๆเข้ามาฟังกันเยอะๆนะครับ จะได้ ทบทวนนะครับ แล้วก็เพิ่มพูนใน ความรู้ด้านเทคนิคด้วยพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ